กำลังตัดสินใจจะเริ่มต้นชีวิตใหม่ แต่กลัวเพราะไม่ได้ทำอะไรด้วยตัวเองมา สิบสี่ ปี ไม่รู้จะเริ่มยังไง จะอยู่ยังไง และจะทำได้ไหมทุกข์มากค่ะ
รักตัวเองเป็นไหม
เป็นสิยายเขาอยากรู้เนี่ยเขาต้องรักแน่นอน
เออ
คืออ้อมว่ามันก็กลัวละค่ะ แต่อ้อมชื่นชมที่ยอมรับว่าตัวเองกลัวและทุกข์
เออ
อันนี้ต้องชื่นชมว่าเขายอมรับว่าตัวเองกลัวและเขาทุกข์
ใช่ ค่ะ ค่ะ
เพราะถ้าคนเรารู้ว่าตัวเองทุกข์ เดี๋ยวมันจะหาทางออกจากทุกข์นั่นแหละ
ใช่ค่ะ
แต่ถามว่าทำยังไง อืม
ความความกลัวเป็นเรื่องที่ต้องกลับไปดูอย่าตัดสินใจด้วยความกลัวการกลับไปเผชิญกับสิ่งที่เราเรียกว่ากลัวนี่แหละ การยอมรับความจริงแต่ไม่ยอมจำนนกับความกลัวเพราะเวลาที่เรากลัวเราจะตัดสินใจผิดพลาดคนที่ทำอะไรกลัวๆน่ะจะเป็นยังไงอ่ะ
มันลน
อ่ามันรุ่งริ่งเห็นไหมคะมันไม่มั่นใจเพราะฉะนั้นก่อนที่จะตัดสินใจอะไรอีกครั้งมาเตรียมจิตก่อนดีกว่าเตรียมจิตให้ควรกับการตัดสินใจในการสตาร์ทใหม่เรายอมรับสิ่งที่เราจะ เริ่มต้นใหม่อีกครั้งหนึ่งอย่างคนที่เตรียมกายเตรียมใจเตรียมจิตของเราให้มีความตั้งใจมั่นยากยังไงก็จะทำให้สำเร็จไม่กลัวและหากุศโลบายให้ได้ค่ะ
อ๋อมันเหมือนที่เขาบอกว่า ถ้าเราวุ่นอยู่ เราจะคิดอะไรไม่คมแต่ถ้าเราว่าง
ไม่คม
มันจะมีพลังของจิต เพราะมันเคลียร์ทุกอย่างออกจากความ
ใช่ ใช่
ความกังวล
มันจะเห็นชัดมันจะเห็นชัดมันเหมือนกับเราเช็ดแว่นน่ะแล้วเราก็ใส่แว่นอีกครั้งหนึ่งก็แว่นเดิมนั่นแหละแต่มันชัดขึ้นเพราะฉะนั้นความกลัวอาจจะเป็นฝุ่นที่มันทำให้เราเห็นอะไรไม่ชัดเพราะฉะนั้นเราอย่าดันทุลังไปกับความกลัวกลับมาโอบกอดชีวิตของเราอีกครั้งหนึ่งเห็นไอ้เจ้าตัวกลัวเนี่ยมันค่อยๆสงบระงับไปและเห็นจิตของเรามันกระจ่างขึ้นและเวลาที่ใจเรากระจ่างเนี่ยอุ้ยทุกข์กระจาย
มาหมายถึงทุกข์มันกระจายจากเรานะคะ ไม่ใช่ทุกข์มันเยอะซะจนมันแบบว่าเราลำบาก
ใช่
ก็สู้ๆนะคะ อ้อมว่า เอาชนะความกลัวได้เดี๋ยวเราก็ไปได้ค่ะ